เกิดเหตุการณ์รถตู้รับส่งนักเรียนนะคะ เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นักเรียนได้รับบาดเจ็บหามส่งโรงพยาบาลกว่า 10 ราย ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาค่ะ เกิดเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนจากบ้านวังดิน อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เสียหลักพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าบริเวณบ้านงิ้วงามหมู่ที่ 15 ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์บนถนนหมายเลข 11-12 เป็นเหตุการณ์ให้นักเรียนที่โดยสารมาภายในรถจำนวน 23 ราย ได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล 2 โรงพยาบาลค่ะ ก็จะมีโรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก และผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 2 ราย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เบื้องต้นทราบผู้ขับขี่ คือนางสาวเอนามสมมุติอายุ 19 ปี โดยในที่เกิดเหตุพบรถตู้หมายเลขทะเบียนนข 2957 อุตรดิตถ์สภาพด้านหน้ารถได้รับความเสียหาย ภายในรถพบข้าวของกระจัดกระจาย บางส่วนชาวบ้านก็นำมากองไว้บริเวณถนน โดยมีทั้งกระเป๋ารองเท้าของเด็ก ชาวบ้านก็ได้เล่ากับผู้สื่อข่าวให้ฟังนะคะว่าได้ยินเสียงยางระเบิดทำให้รถดังกล่าวเนี่ยเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า จึงทำให้มีเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ต่อมาค่ะ นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนางสาวนิรชาบัณฑิตชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้รุดเข้าเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บ พร้อมกับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์โรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์และโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ด้วยค่ะ พร้อมทั้งกำชับหน่วยงานค่ะ ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ค่ะ